กลับมาทำไมเล่า สมน้ำหน้าจังว่าหันรักที่แหวนเธอเป็นนางชายเธอตามมากลับมา ทำไม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับ นะโอ้โหใส่ทองมา2-3 เส้นเลยนะ แบ่งสักเส้นเนี่ย เอาไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน จ้ะ พออยากคุยเยอะเดี๋ยวหมดเวลา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาอีก3 ท่าน ครับ ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวรออีกปีที่6นะแม่นะแม่อย่าสั่นดิ อย่าสั่นดิเดี๋ยวสั่นไปด้วยนะ ขอบคุณครับ จ้าครับ ขอบคุณครับจ้า จ้า หนูไม่ได้ยินแม่พูดเลยหนูจ้าจ้าเนี่ย เจอกัน ครับ จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ อย่าพูดว่ารักมากนะลูกชายถ่ายรูปให้อยู่เดี๋ยวน้อยใจ ขอบคุณครับ ไปต่อเลยจ้า ขอบคุณคุณเดือนด้วยนะจ๊ะ ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ได้แน่ๆอย่าว่ารังแกรังแกเลยแม่หนู ที่ลูกคนจนขาดคนเลี้ยงดูจะเองขาดรู้ถึงอยากอยู่ใกล้สาว ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ในอ้อมแขนขอเป็นแฟนเป็นแม่ลูกยาว ที่ลูกกำนันพ่อนั้นก็นอนยาวเหลือแต่แม่เฒ่าสาวเจ้าจงเอ็นดู ใครเขาก็เกลียดชังเพราะว่าจนจากจีบสาวไม่อยู่ ขอโทษที่โปรดเอ็นดูจีบสาวไม่อยู่เลยต้องนอนจาก ไม่เห็นจะเป็นกาไก่เพราะความอยากได้ทำลายใจ ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ไปบ้านเรา เอาไปหุงข้าวหุงข้าวให้แม่กิน แม่เราคนจนขาดคนโสกินอะไรสะพ้ายผูกหากินผมดีใจจริงก่อนลา สวัสดีฝั่งนู้นด้วยนะ ใครเขาก็เกลียดชังเพราะว่าจนจากจีบสาวไม่อยู่ ขอโท สิโปรดเอ็นดูที่สาวไม่อยู่เลยต้องต้นจาก ให้เห็นเป็นกาไก่เพราะความอยากได้ ได้ ตอนไว้ไว้ตอนไว้ในบ้านเรา เอาไปหุงข้าวหุงข้าวให้แม่กิน แม่เราคงจนขาดคนโสถ้าได้สะใภ้ผู้หากินคงดีใจยิ่งก่อนตาย แม่เราคนจนขาดคนโสถ้าได้สะใภ้ผู้หากินคงดีใจยิ่งก่อนตาย ขอบคุณนะ อยู่กับไรอันมาตั้งนาน ไม่ตรงจังหวะเลยแม่จ๋า ไม่ตรงจังหวะไม่ว่าคีย์ก็ไม่ตรงด้วย นะครับ ไม่เป็นไรแม่คนเรามีสไตล์เป็นของตัวเอง ครับ ขอบคุณครับเร็วๆเลยเนี่ยเอามาใกล้ๆสิเราเคยไปเต้นด้วยกันมาแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับมาจริงๆขอบคุณครับ เจ๊ไม่เต้นเหรอวันนี้ไม่เอานะโอเคคนเยอะนิดนึง วันหน้าเจ๊เต้นนะ ครับโอ้โหนั้นเต้นกันเหงื่อแตกเหงื่อแตก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไป มาต่อเลยจากคุณเดือนจ้า อุทานว่าอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้อุทานว่าอะไรเมื่อกี้อุทานว่าอะไร คนสวยส่งเสียงหน่อยเร็ว โอ้เอ๋ยหัวอกพ่อสื่อ เป็นขาเป็นมือเป็นเครื่องทุนแรงขันแข็งเหลือใจ ผู้รักชาวบ้านทางได้ไม่กลัวเรื่องของตัวโบสาวไม่ได้ ลาโมให้เพื่อใช้งานเป็นสะพานให้เขาข้ามไป เป็นไปรษณีย์ที่กล่องดวงใจของชายอื่นไม่ยิง โอ้ใจเอ๋ย คนสะอื้นในสวงพ่อสื่อ ปวดหัวใจ หัวใจพ่อสื่อ ปวดช้ำสวงก็ซึมก็ซื่อปล่อยไว้นานบานผู้ดื่มหัวพ่อสื่อคงแตกตาย ปวดหัวใจ หัวใจพ่อสื่อ ปวดช้ำสวงก็ซึมก็ซื่อปล่อยไว้นานบานผู้ดื่มหัวพ่อสื่อคงแต ตาย
ขอบคุณครับนะ ปกติเวลาออกงานจะไม่ค่อยเต้นเยอะแต่ว่าถ้าใครอยากจะเห็นว่าเต้นเยอะกว่านี้หรือไม่เซอร์ไพรส์ซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้เลยครับ ไอคิวทำไม ซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้เลยครับวันที่12กรกฎาคมนี้นะครับซื้อแล้วนะซื้อแล้วก็จะไปขิงชาวบ้านเขา ยังไม่ได้ซื้อบัตรด้วย เกิด work รอบสองไปว่ากันใหม่นะครับตอนนี้ผู้ใหญ่เขาก็ด่ากันข้ามหัวไปข้ามหัวมาอยู่นะครับนะ ไอเรียกครับ นะ ลูก ครับ เรียกพี่ดีแล้วเรียกพี่ดีแล้วมีแต่การเรียกพ่อไม่ไหวเลยนะ โอ้ขอบคุณครับไม่ถึงนะดิ นะน้องสายขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขอเป็น FC ที่ขอบคุณครับ ไปกันต่อพี่เลยเจ๊เดี๋ยวให้มาเต้นเลยนะ ข้างบนเต้นมาจ้าข้างบนเต้นไหม ได้อยู่นะ ยกเบาๆนะ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ ใจเธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบเอาว่ารักก็ชอบเธอมากแล้วนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ ใจเธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจเฉลย อาจ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเธอเลยอาหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นเลยแต่เฉยทำดีลูกเธอสุเมอยังเคยโอ้ย จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้านเป็นนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ มองตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเธอเลยหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นจะตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำทีลูกเธอขึ้นมาเอ่ยเอ่ยโอ้ย ว่าไงทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ ใจเธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมตายยอมให้ประจานตะโกนร้องร้องขาฉันลังตายอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณครับ มีแขกรับเชิญแต่ยังไม่ได้เปิดตัวเนาะไม่ได้เปิดตัวโอเคคนเดือนมาร้องเพลงนะนะครับ เต้นบัลเล่ เต้นบัลเล่โชว์นะครับคนเดือนเต้นบัลเล่โชว์เพราะว่าผมก็ลองน้องเต้นเพลงบัลเล่ ใครอยากดูซื้อบัตรเลยนะครับคนเดือน ฮะ มีหนูเก็บไว้5 ใบไว้ขายเข้าตัว หนูต้องมีค่าขนมอะไรบ้างสิ นะเพลงเดียวสักเพลงแล้วกันไปจ้ะ แรกมา เฮ้ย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  ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะเนียไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมียไอจะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เมียต้องขอเบียร์เมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยไม่ทูนหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณนายปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญพี่กวนใจขอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนะจะค่อยจะกินเอาไว้งานนี้เลยไปงานนี้เลยไปไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยนะเนี่ยไม่อยากให้เมียเลยเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับนอนเลยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไม่เซ็งเมียบนเก่งเมียบนเก่งเอาว่านอน ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณนายปล่อยให้
นะกับเพลงขอเช็ดน้ำตาครับผม เขาจะรู้ว่าเราร้องได้หลายแนว
เช็ดน้ำตาแล้วมองได้ไหม ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรือ ฉันคนเดิมที่ยังไงก็รักนะเธอ แม้ว่าเธอ เคยทอดทิ้งฉันไป ถึงเวลา ก็ทิ้งเธอในวันนี้ รู้สึกดี ว่ามันเจ็บแค่ไหน จะไม่รังเกียจอยากโอบเธอมาซบตรงไหล เชื่อใจ ไว้ใจกันสักครั้ง ไม่ได้มาเพื่อถือโอกาสในเวลาที่เธออ่อนแอ แต่จะคอยมาช่วยดูแล ไม่ได้มาเพื่อแทนใครก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ และฉันรู้ ว่าใจจะมีแต่เขา แต่ฉันขอ แค่เช็ดน้ำตาเธอเบาๆในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย ไม่เป็นไร ไม่ขอให้เธอกลับคืน ฉันรู้ตัว ว่าควรอยู่ที่ไหน ถึงแม้รักเธอ แต่ไม่เคยคิดฝืนใจใคร ให้เธอไม่เสียใจไปกว่านี้ ไม่ได้มาเพื่อถือโอกาสในเวลาที่เธออ่อนแอ แต่จะคอยมาช่วยดูแล ไม่ได้มาเพื่อแทนใครก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ และฉันรู้ ว่าใจจะมีแต่เขา แต่ฉันขอแค่เช็ดน้ำตาเธอเบาๆในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย ก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ และฉันรู้ ว่าใจจะมีแต่เขา แต่ฉันขอแค่เช็ดน้ำตาเธอเบาๆ ในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย แต่ฉันขอแค่เช็ดน้ำตาเธอเบาๆในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย กราบนางงามที่หน้าอกครับ นะ ไปร้อยเท่าพันเท่าแล้วนะ ถ่ายรูปสักนิดนึงนะ ขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักหน่อยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิตด้วยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อนนะไรอันอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวข้างหลังโบกไม้โบกมือเลยนะคะ เห็นทุกคนเห็นทุกคนนะ ขอพิธีกรหนึ่งช็อตด้วย
ได้เลยครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวถ่ายเดียวๆด้วยนะคะอ่ะหนึ่งสองสามเย้ โอเคอ่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งช็อตนะ
ครับดังๆนะดังๆนะดังๆ
โอเค หนึ่งสองสามเย้ อ่ะเดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่งหนึ่งสองสามเย้ เดี๋ยวขอวิดีโอหนึ่งช็อต
ครับ
นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ขอบคุณ สัมภาษณ์ไรอันนิดนึงนะ
จ้ะ
เป็นไงบ้าง มาที่เทศกาลเที่ยวงานวัดของเราปีนี้เป็นปีเท่าไหร่แล้ว
ที่เท่าไหร่แม่สี่แล้วครับ
เจ้าตัวจำไม่ได้
ได้
แต่ FC จำได้
จำได้
<laughs> นะ อยากให้ไรอันมาอีกไหมปีหน้า ใครอยากให้มาขอเสียงหน่อย
ถ้าหนูมาแม่ก็ต้องมานะจ้า
<laughs> นะอ่ะรู้สึกยังไงบ้างมาติดกันปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้ว
ครับผมอบอุ่นและก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับทางผู้จัดด้วยนะครับที่ว่าเมตตาหนูให้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเมตตาอีกปีหน้าได้อีกครับผมนะ
นี่
ครับผม
ปีหน้าได้อีก ปีหน้าได้อีกไหม เอาใครจะมาขอเสียงหน่อย สุดยอดนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ไรอันพูดถึงเทศกาลเที่ยวงานวัดเรานิดนึงจ้า
ครับผมก็คือชอบร้านนี้เพราะมีของแบบว่าเหมือนตอนอยู่ประถม
เฮ้ยทันเหรอ
ทานสิ
แบบฝรั่งนกแก้วทันไหมเอาทันเหรอโอเค
ทาน ครับ
รุ่นเดียวกันเนาะ
เราเจนเดียวกัน
โอเจเดียวกันรู้จักดีนะคะ
ครับผม ครับผม
ชอบร้านนั้นใช่ไหม
ชอบร้านนั้นเขาบีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วยปากน่าจะได้
<laughs> ปีกไก่ปีกไก่
บีบถี่ด้วย
อ๋อ
นี่
นะ
ครับผม
ก็ชอบบรรยากาศเทศกาลเที่ยวงานวัด
ชอบ มันมีของกินเยอะของกินที่ว่าหาข้างนอกไม่ได้ใช่ที่นี่ก็มี
นี่ ปกติไรอันชอบกินอะไรลูก
ชอบกินข้าวปกติ
ขอบคุณ มีอะไรที่พิเศษไปกว่าข้าวไหมแบบชอบกินแกงชอบกินแบบ
ถ้ามาเทศกาลงานวัดนี้พวกงานวัดก็จะมีพวกขนมไทยใช่
บะหมี่ ชอบกินขนม อ่ะสุดท้ายให้ฝากผลงานกับแม่ๆนิดนึงว่าตอนนี้เราจะมีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมฝากไว้ด้วยครับเร็วๆนี้ครับคอนเสิร์ตเดอะไรอันนะฮะในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้บัตรหมดแล้วเนาะ
โอ้โห
บัตรหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะครับโซเอาแล้วครับโซเอาแล้วครับนะฮะครับผมญาติตัวเองมาก็400กว่าคนแล้ว
โซเอาแล้วเหรอ สุดยอด ชัดเจน
ครับผมเดทมาผมขอบคุณด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามมันหมดนี้จันทร์ถึงพฤหัส6 โมงเย็นครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงก็จะมียุ้งข้าวเรคคอร์ดครับผมฝากไว้ด้วยฮะ
โอเคขอเสียงปรบมือกับไรอันกาจบัณฑิตด้วยขอบคุณไรอันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องน่ารักมากๆนะมากี่ปีก็น่ารักใครอยากให้มาอีกขอเสียงหน่อยได้